Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาวิ่งนะคะ วิ่งเพื่อ ออกกำลังกายแล้วก็ วัดอัตราเร็วนะคะ วัดระยะทางแล้วก็ความเร็วรวมทั้งการกระจัดด้วยนะคะ ซึ่งเป็นปริมาณหนึ่งที่ ปริมาณที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่แนวตรงนะคะ สำหรับระยะทางนะคะ ระยะทางก็คือระยะที่วัดจากจุดเริ่มต้น นะคะ ทั้งหมดไปยังจุดสุดท้ายนะคะ เป็นปริมาณสเกลาร์ ส่วนการกระจัดเป็นระยะที่วัดจากจุดเริ่มต้น มีทิศทางนะคะ ไปยังจุดสุดท้ายนะคะ เป็นปริมาณเวกเตอร์นะคะ ในส่วนของอัตราเร็วเฉลี่ยนะคะ อัตราเร็วเฉลี่ยก็คือระยะทางที่วัดได้ทั้งหมดหารด้วยเวลานะคะ ส่วนความเร็วนะคะ ความเร็วจะนำการกระจัดที่ได้นะคะ มาหารด้วยเวลา ตรงนี้ก็คือปริมาณที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่แนวตรงนะคะ ใน รายวิชาฟิสิกส์เนี่ย เราก็จะต้องเรียนใน เนื้อหาการเคลื่อนที่นี้ก่อนเพื่อให้เข้าใจธรรมชาติของการเคลื่อนที่ของเรานะคะ ในการเดินทาง การวิ่ง การเดินนะคะ หรือการขับรถยนต์เนี่ยไปตามถนนเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเรา ดังนั้นเราก็ควรมีความเข้าใจในเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงจุดหมายของเราแล้วนะคะ ก็จะได้ระยะทาง 10.34 กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาไป 1 ชั่วโมงกับอีก 6 วินาทีนะคะ เราก็จะนำระยะทางที่ได้นะคะ มาหารด้วยเวลาที่เราใช้ทั้งหมดในการวิ่งนะคะ สรุปแล้วเราได้อัตราเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 9.75 นะคะ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณนะคะ ซึ่งก็ได้จากการวัด ปริมาณ ของเรานะคะ เรามาสรุปกันเลยนะคะ สรุปวันนี้ใช้เวลาไป 1 ชั่วโมงกับอีก 6 วินาทีนะคะ ระยะทางวัดได้ 10.34 กิโลเมตร การกระจัดได้ 0 กิโลเมตรนะคะ ส่วนอัตราเร็วนะคะอยู่ที่ 9.75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็มีความเร็ว 0 กิโลเมตรนะต่อชั่วโมง เพราะว่าการกระจัดเราวัดได้ 0 นะคะ เผาผลาญไปได้ 751 แคลอรี่นะคะ โดยประมาณเนาะ ส่วนใน คลิปนี้นะคะก็ขอจบ ในเรื่องของการวัดปริมาณที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ แนวตรงนะคะ ในรายวิชาฟิสิกส์ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมคนที่สนใจเข้ามาศึกษานะคะ กับเราในคลิป ต่างๆที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ในชีวิตประจำวันนะคะ ในช่องฟิสิกส์ ครูฟิสิกส์ Channel นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หวังว่าช่องนี้คงจะ ให้ความรู้กับทุกท่าน แล้วก็ได้กลับไปใช้ในชีวิตประจำวันของ ทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ พาชมบรรยากาศ ที่ รอบหมู่บ้านของเรานะคะ ก็เต็มไปด้วยธรรมชาติที่สดชื่นสวยงาม ตอนเช้าแดดอ่อนๆ รับวิตามินดีด้วยนะคะ สุดท้ายอย่าลืมออกกำลังกายนะคะ สวัสดีค่ะ